เมื่อเขาเอามาเสิร์ฟเนี่ยเราถึงกับต้องตะลึงนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ ร้าน Miamian ร้านอาหารญี่ปุ่นนะซึ่งเป็นร้านเปิดใหม่นะครับอยู่ย่านชยางกูลนะครับถนนชยางกูลซอยสี่สิบนะครับวันนี้เราก็มาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างแต่วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาด้วยนะครับสองคน ก็มา มีครูบีนะครับแล้วก็ ตอนนี้คุณติ๊กนะครับอ่าสองสาววันนี้เราจะมาชิมกับเรานะครับก็มาดูกันว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงอร่อยแค่ไหนกันไปชิมกันแล้วมา ดีแล้วครับเมนูแรกช
แซลมอนืนารูโตะหรือเปล่าคะใช่ไหมน่าจะใช่นะคะ
อ แซลมอนนารูโตะ
ใช่
โอเค
ไม่
มันจะมีน้ำซอสอยู่แล้วในนี้
เอาเหรอเราอยากกินซอสแบบนั้นอ่ะ
ใช่เดี๋ยวนะ
ฉ่ำมากเลยนะคะเนี่ย
อืม หิวข้าวมาก
เต็มปากเต็มคำ
ก็จะเปรี้ยวๆนิดนึงเนาะ อร่อยมาก หนึ่งสอง ยังไม่ซ้ำใช่ไหมซ้ำ อืม
ซาซิมิปลารวมนะครับ ก็มี ดูดีจัดมาแบบสวยแล้วก็แบบมีปลาหลายชนิดมากนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามา กินกันเลย มา โอเคสำหรับเมนูต่อไปนะครับ ก็คือจะเป็นอะไรนะ
Sleepless
Sleepless Roll นะครับ ก็จะเป็น คล้ายๆจะเป็นข้าวหน้าปลาไหลนะครับอ่าจะเป็นโลปลาไหลนะครับ นี่
ขอแนะนำเมนูนะคะ
ซึ่ง มันดูแบบแน่นๆ เครื่องแน่นๆ มากเลยนะครับ คนละชิ้น
อ๋อ
ก่อน
ชิ้นใหญ่มาก
มี มีเพลงแคลิฟอร์เนีย เบาๆนะฮะ
บีเทเกนชอบเมนูนี้มากเลยนะคะ
ตอนนี้คือ
ถ้าใครมาร้าน Miamian ต้องชิมเมนูนี้นะคะ
เครื่องแน่นมากเลยนะฮะ
อืม เมนูซูชิ หน้าปลาไหลนะคะ อืม
ยั่วๆนะครับ เครื่องแน่นมากเลยนะครับอ่าเดี๋ยวนะ
อืม
ชิมก่อน
อืมอร่อย
เราจะไปชิ้นที่สองต่อกันเลยนะคะ แนะนำเมนูนี้เลยนะคะ
อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยมาก
อืม
ถ้ามาที่นี่ต้องแนะนำเลยนะครับ เมนูนี้ Sleepless Roll นะครับ อืม อร่อย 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 อ่า เมนูต่อไปก็คือจะเป็นเมนูที่เราไม่ได้สั่งนะฮะ แต่ว่า
เจ้าของร้านแถมให้
เจ้าของร้านใจดีแถมให้นะฮะ ก็คือจะเป็นเกี๊ยวทอด แต่ไม่ใช่เกี๊ยวทอดธรรมดานะครับ ก็คืออันนี้เจ้าของร้านแถมฟรีนะครับ อ่า
มาค่ะ
แล้วลองมาชิมกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ มันจะเป็นแบบไส้มันจะมีปูมีอะไร
เกี๊ยวทอดสุดพรีเมียม
มีกุ้ง
ใช่ใช่
มีอะไรรวมอยู่ในนี้หมดใช่ไหม
ใช่อ่า
อืมของเดียว
กรุบกรุบกันทีเดียว กรุบกรอบกันทีเดียว
คือห้ามกินครั้งเดียวปะ
อืม
แบบไม่ใช่
อร่อยอร่อย
ต้องกิน หมดครั้งเดียวอะ
เมนูต่อไปนะครับก็คือ อะไรนะ โบโบอะไรนะ เมื่อกี้เจ้าของร้านมาแนะนำตอนมาเสิร์ฟ <laughs> แต่เราเรียกง่ายๆว่าเป็นสลัด <laughs> สลัดนะครับ ไม่ใช่ธรรมดา ดี เครื่องแน่น เครื่องเน้นๆนะครับ เพื่อนๆครับคืออยากจะบอกว่า เมนูจานสุดท้ายของเรานี่ ทำเราตกใจอึ้งมากนะครับ เพราะว่าที่เราสั่งไปก็คือกุ้งเทมปุระนะครับซึ่งเมื่อเขาเอามาเสิร์ฟเนี่ยเราถึงกับต้องตะลึงนะครับ มาดูนะครับว่าเป็นยังไงอ่ะ เนี่ยดูดิครับนี่คือเทมปุระนะครับโอ้โหแบบอลังการเวอร์วังแบบสวยงามมากนะครับ ก็คือแบบ เราแบบตกใจกันมาก
อันนี้เพื่อนเจนบอกว่าอะไรคะ อะไรนะ
อ่า
กินได้ใช่ไหมคะ
กินได้ครับกินได้หมดทุกอย่าง
อันนี้คือกินได้นะคะ โอเค
มามาชิมกันว่า เทมปุระสุดอลังการเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับมา
กรอบเหลืองฟูมากเลยนะคะ
ทองสึสวยมากนะครับอื้อหือ โอ้โหหอม
โอ้ยนิวแบบ
อืม
ต้องเอาไมค์มาใกล้ๆแล้วแบบฟังอะไรนะ
อร่อยมากอะอร่อยมาก
ฟังความกรอบ
เดี๋ยวนะ
อืม เมนูโปรดนิวใช่ไหมคะ
ฟังความกรอบ
อืม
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 อร่อยอ่ะมันต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยอ่ะ ยังไงก็วันนี้แล้วก็ จบกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับอาหารญี่ปุ่นสุดอร่อยนะครับร้านใหม่นะครับของจังหวัดอุบล อย่าลืมโทรจองหรือ inbox เข้าไปจองก่อนนะครับ